สวัสดีครับผมผู้ชงโยธาพิทักษ์สายตรวจภาษารับหน้าที่พาคุณผู้ชมไปสำรวจการใช้ภาษาไทยของคนไทยในปัจจุบันครับทุกวันนี้เวลาเราดูข่าวสารต่างๆมักจะมีข่าวการลักลอบตัดไม้พะยูงให้เห็นไม้พะยูงมีความสำคัญอย่างไรวันนี้เราจะไปทำความรู้จักกับไม้พะยูงกันครับ พี่ครับไม้พะยูงเนี่ยมีลักษณะยังไงครับแล้วทำไมถึงมีการลักลอบตัดกันทุกวี่ทุกวันเนี่ยครับ
อ๋อไม้พะยูงนี่เป็นไม้ขนาดกลางถึงขนาดใหญ่เป็นไม้เนื้อแข็งนะครับแล้วก็เป็นทุกวันนี้ ราคาจะสูงสูงที่สุดในบรรดาไม้ ในบ้านเราแล้วความต้องการของตลาดจึงมากด้วยตอนนี้ทางกรมป่าไม้ก็มีการส่งเสริมให้ปลูกทั่วประเทศนะครับ ท่านสามารถมารับได้ฟรีจากหน่วยงานเพาะชำของกรมป่าไม้ซึ่งมีอยู่ทั่วประเทศทุกจังหวัดนะครับ
โดย เราก็ได้รู้จักกับพะยูงกันไปแล้วนะครับ คำว่าพะยูงเป็นอีกคำหนึ่งที่มักจะเขียนกันผิดครับเราจะไปสำรวจกันครับว่าคนทั่วไปเขียนคำนี้อย่างไร
พะยูง ถูกค่ะ มั่นใจค่ะสระอือค่ะ
พออะพะ ยออูงอยูงครับ มั่นใจครับ
พอพาน สระอะ ยอยักษ์ สระอู งองูครับ มั่นใจครับ
มั่นใจค่ะ
ตามพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานคำว่าพะยูงหมายถึงชื่อไม้ต้นเนื้อไม้สีแดงคล้ำใช้ทำเครื่องเรือนคำว่าพะยูงที่ถูกต้องสะกดอย่างนี้ครับพอพานสระอะยอยักษ์สระอูงองูสำหรับคุณผู้ชมท่านใดมีคำถามหรือข้อสงสัยเกี่ยวกับภาษาไทยส่งมาได้ที่แฟนเพจของรายการเรานะครับวันนี้สายตรวจภาษาหมดเวลาแล้วครับพบกันได้ใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ